สอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษประมาณเดือนไหนคะครูแอมมี่อ่ะ นี่ก็ลุกขึ้นมาอัดให้น้องเลยนะคะเพราะว่านี่กำลังจะนอนแล้วจริงๆ คือสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษเนี่ยถ้าเป็นของสพฐนะเท่าที่พี่ทราบก็น่าจะประมาณ หลังจากที่อกคสเขตพื้นที่เสร็จซึ่งมันก็คือเสร็จประมาณเดือนกุมภาใช่ป่ะหลังจากนั้นน่ะคุณเตรียมตัวได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่านับจากวันนี้นะก็จะเหลือเวลาอยู่ประมาณ2เดือนที่ใกล้จะสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษ มีคนถามอีกครูคะแล้วครูผู้ช่วยกรณีพิเศษคืออะไรคือบุคคลนะคะจำพวกต่อไปนี้คือพนักงานราชการ หรือครูอัตราจ้างที่ทำงานอยู่ใน โรงเรียนรัฐบาลเคลียร์นะโรงเรียนรัฐบาลนะ แล้วจะต้องมีสัญญาจ้างเนี่ยต่อเนื่อง3ปีคุณถึงจะมีสิทธิ์สอบในรอบนี้ถ้าเกิดว่าสัญญาจ้าง2 ปี 5 เดือนแล้วหนูลาออกไปแล้วหนูก็กลับเข้ามาใหม่มันไม่ต่อเนื่อง3ปีได้ไหมไม่ได้ อันนี้เนี่ยจะต้องไปเคลียร์กับทางเขตพื้นที่แล้วก็ต้องไปเคลียร์กับผู้บริหารของโรงเรียนคุณเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะคะที่รู้ตัวว่าเอ้ยฉันจะสอบสนามสอบกรณีพิเศษก็แนะนำว่าดีเพราะอะไรรู้ป่ะสนามสอบกรณีพิเศษเนื้อหาง่ายเอาจริงๆมันก็เหมือนกับครูผู้ช่วยรุ่นเก่าอ่ะก็คือเหมือนกับปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นว่าสอบครูผู้ช่วยสพฐมันมีภาคกกับภาคขอใช่ป่ะแต่ว่าครูผู้ช่วยกรณีพิเศษอ่ะมันเหมือนสอบแค่ภาคขอจริงๆมันก็สอบแค่วิชาเอกแล้วก็ พวก จิตวิทยาความรอบรู้แล้วก็มีพวกสมรรถนะจรรยาบรรณคือแค่นั้นเองนะคะสำหรับตอนนี้พี่แอมมี่ก็มีคอร์สติวสำหรับครูผู้ช่วยกรณีพิเศษเหมือนกัน ซึ่งก็ติวครบทุกเนื้อหาเลยรวมถึงวิชาเอกเนี่ยก็จะให้เป็นเหมือนกับพาวางแผนวิชาเอกแล้วก็มีตารางอ่านหนังสือให้แต่ละวันว่าต้องทำอะไรยังไงนะคะแล้วก็มันจะมีไลฟ์สดทุกๆวันจันทร์และวันพุธตอน 2 ทุ่มนะคะซึ่งถ้าเกิดใครสนใจแบบว่าเอ้ยอยากเข้ามาแบบอยากเอาให้ได้อะปีนี้ก็รบกวนนะคะพิมพ์คอมเมนต์นะคะว่า พิเศษพิมพ์คอมเมนต์ว่าพิเศษหรือไม่ก็จะทักไปหาที่ Smart Pass Teacher ก็ได้นะคะ ไปทักหาที่ Smart Pass Teacher ก็ได้ก็จะได้ราคาพิเศษเพราะตอนนี้มีราคาพิเศษให้อยู่นะคะถ้าใครสนใจพิมพ์ว่าพิเศษนะคะ